พี่ทำกับใจแบบนี้ได้ยังไงอะ ทำไมต้องทำกับใจแบบนี้ด้วยอะ
ทั้งเธอและคริส ไม่ใช่สเปคฉัน สิ่งที่ฉันรักและหลงไหลมากที่สุดนั่นก็คือ ร็อก
ตอนที่รักครั้งแรกจบลงฉันนึกว่าโลกนี้มันจะแตกไปแล้ว ครั้งที่สองก็รู้สึกแบบนั้น ใจจะรอพี่นายค่ะ
อย่ารอพี่เลยนะ พี่รักใจนะพี่เลยไม่อยากยื้อใจไว้อะ คือ พี่ไปเรียนที่นู่นอะไม่รู้จะจบเมื่อไหร่นะ
ไม่เป็นไรค่ะเป็น10 ปีใจก็จะรอ ให้ใจไปด้วยก็ได้นะคะ
พี่ว่าอย่าเลยจ้ะ
พี่นาย
ใจจ๋าใจฟังพี่ก่อนนะ ยิ่งใจทำอย่างเงี้ย พี่จะตัดใจจากใจไม่ได้สักทีอะ ใจคะ ใจ โอเคนี่ใจฟังพี่นะ ใจเข้าบ้านนะคะ แล้วก็อย่าหันมามองพี่นะ
ใจ
โอเคจ้ะ
พี่นาย ใจจะไม่คบใครใจจะไม่แต่งงานกับใครไม่มีใครดีกับใจเท่าพี่นายอีกแล้วพี่นาย พี่นายฟังใจก่อน พี่นาย หายไปไหนแล้วเนี่ยทำไมวิ่งเร็วจังพี่นาย พี่นาย
ได้ค่ะนี่ เรื่องนี้อยากดูเหมือนกันเลย รอบดึกจะทันไหมอ่ะ เหรอครับ ได้งั้นพลอยจองตั๋วเลยเนาะ เจอกันหน้าโรงอ่ะ อะไรนะ หวานตลอดเลยอ่ะไปหัดพักไปหัดมาจากไหน
ขณะที่ฉันร้องไห้แทบขาดใจ
รักจ้ารักรัก
เขากลับยืนกินเนื้อย่างแล้วโทรนัดผู้หญิงไปดูหนัง
น่ารักจังเลยเสียงหวานหวาน
ฉันมารู้ทีหลังว่าเขาโกหกเรื่องไปเรียนเมืองนอก หลังเลิกกัน ฉันก็รู้แจ้งเห็นจริงถึงธรรมชาติของการคบหาใครสักคน ความรักและการเลิกกัน
คุณคิดมีทองคำมาเก็บไว้หรือเปล่าคะ
มีที่แฟนเก่าให้มา 3 วงนะคะ
ก็แค่การเล่นกับความรู้สึก
ใช่วงเดียวกันหรือเปล่าคะ
คนละวงค่ะ
อย่างนี้ถ้าเลิกกันแล้วเอาแหวนไปทำอะไรครับ
ขายค่ะแต่ว่ารอให้ราคาขึ้นกว่านี้ก่อน
แล้วเอาเงินไปแบ่งเขาไหมครับ
ไม่แบ่งสิคะเลิกกันไปแล้วของก็ต้องเป็นของเราสิคะ ขอบใจนะจ๊ะหนุ่มๆ
คิส เธอเคยเป็นเพื่อนฉัน ถ้าฉันเลิกเชื่อความรัก ฉันกลัวว่าจะเป็นผู้หญิงแบบคิส เอาแหวนที่แฟนให้มาขายเอากำไรเนี่ยนะ
เดี๋ยวก่อนสิครับน้าใจ เดี๋ยวก่อนสิครับพี่ทำอะไรผิดไปอะฮะ
ไม่มีที่อื่นจะพาไปนอกจากโรงแรมเราหรือไง
ถ้าอยากจะดูหนังหรือจะกินพิซซ่าอย่างเงี้ยในนี้มันก็สั่งมาได้
ไม่เราเลิกกันเลย
น้าใจ เราเองก็รักกันดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่พอแล้วเราเลิกกันเดี๋ยวนี้เข้าใจไหมได้ยินหรือพูดหรือเปล่า
ไปข้างในกันได้ไหมอะ
ไม่
น้าใจ อารมณ์ของพี่มันมาแล้ว
โอ๊ยนี่คิดแต่จะพาเข้าโรงแรมอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย
โรงแรมไม่ต้องก็ได้นะใจ
ไม่ไป
บนรถได้ไหม เพื่อเป็นการสั่งลา
ฮะ
รับรองว่าครั้งนี้นะพี่จะจัดแบบสุดยอด masterpiece เลย นะใจ ไปดูซิกแพคของพี่
โอ๊ย
พี่มีลูกที่7และลูกที่ 8
พอแล้วหยุดพูดหยุดพูดได้แล้วได้ ทำให้ดีๆกันแล้วกันฉันจะได้จำพี่ไปจนวันตายเลย
นะใจ
มา
อย่ากัดบอกขาดนะ
ขึ้นมาเลย
พี่ขอแค่นี้